บรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา แล้วเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุข พระเจ้าที่รัก เวลานี้พี่น้องของลูกกำลังเหน็ดเหนื่อย กำลังหมดเรี่ยวแรงจากภาระจากปัญหาที่เผชิญอยู่ ขอพระองค์เข้ามาช่วยเหลือพี่น้องของลูก ขอพระองค์เปลี่ยนสถานการณ์ที่เลวร้าย และปัญหาที่หนักอึ้งที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ ให้กลายเป็นกำลังที่เข้มแข็ง ขอทรงเปลี่ยนสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้น ให้กลายเป็นสิ่งดีในการจัดเตรียมของพระองค์ ลูกขอมอบพี่น้องของลูกไว้ในการดูแลในพระสัญญาของพระองค์ ลูกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน